สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Emulator ของ Android ไว้เล่นเกมมือถือบน PC หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยผมขอแนะนำโปรแกรม LD Player เลยนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ดีเสถียรและก็รวดเร็วที่สุดในปัจจุบันแล้วนะเผื่อใครเล่นตัวของ 7 บาป Idle RPG หรือว่าเกมแนวตั้งหลายๆเกมนะครับทาง LD Player เนี่ยเป็นโปรแกรมที่สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้หรือว่าใครเป็นสาย ReID นะครับสามารถโคลนหลาย ๆ หน้าจอ แล้วมาตั้ง auto click ให้คลิกพร้อมกันทุกหน้าจอได้ แถมยังสามารถตั้ง set bot ให้เขากดเองได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดคลิกเองก็ได้นะครับ และก็ภายในวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมทาง LD Player Thailand เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆ แจกเงินทั้งหมด 300 US ดอลลาร์นะครับ เผื่อใครอยากเข้าร่วมกิจกรรม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปเข้าไปร่วมกิจกรรมเนาะ แล้วก็เผื่อใครอยากเข้าร่วมกันด้วยเนี่ย สามารถดาวน์โหลด LD Player มาเล่นไปพร้อมๆกันได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ดีและก็คู่ควรกับคุณ เจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Seven Knights Re:Birth นะครับเป็นภาคใหม่ของซีรีส์หรือว่า IP Seven Knights นั่นเองเนาะก็จากการปิดตัวไปนะครับเนาะอย่างเป็นทางการของตัว Seven Knights ภาคแรกเนี่ยนะครับเนาะก็ครบรอบ 7 ปีใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มีการปิดตัวไปซึ่งก่อนหน้าที่จะปิดเนี่ยเขามีการประกาศว่าจะมีการอัปเดตตัวเกม เพื่อที่ทำให้ศักยภาพของเกมเนี่ยมันดีขึ้นไปอีกใช่ไหมแต่สุดท้ายโปรเจกต์นั้นก็ล่มไป แล้วก็มาโผล่เป็นโปรเจกต์ตัวของ Seven Knights Re:Birth นะครับซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะครับ และตัวเกมเนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ใช้ Unreal Engine 5 ในการพัฒนาภาพกราฟิกเงานะมันจะค่อนข้างแบบโอ้โหอย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับภาพแม่งสวยจัดเลยนะครับเนาะแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยจะมีการปรับปรุงนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้รู้เนื้อเรื่องตอนจบหรือเปล่าแต่ตัวทีมงานเนี่ยเขาก็บอกมาว่ามันจะเริ่มต้นตั้งแต่ Seven Knights ภาคหนึ่งเลยก็คือเริ่มแรกเลยนะครับ มาจากไอตัวพระเอกถือโล่โง่ๆสีดาวใช่ไหมแล้วก็ตัวของนางเอกที่แบบ เป็นน้องเนี่ยไอเนี่ยไอสองตัวเนี่ย1กับ2เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นจากตัวนี้เลยนะครับที่เราได้ฟรีแล้วก็ดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆประมาณนี้ซึ่ง จะมีการปรับปรุงเนี่ยคิดว่าเนื้อเรื่องก็น่าจะดีขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ระบบ gameplay เนี่ยของเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้ใครเป็นสาย Idle RPG หรือว่าสายฟาร์มแบบ AFK เนี่ยมันมีระบบที่จะทำให้เราเนี่ยสบายขึ้นเยอะเลยนะครับและก็ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันข้อมูลทั้งหมดที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นข้อมูลจากทาง Official ทั้งหมดนะครับเป็นข้อมูลจริงที่ไม่จำเป็นต้องมโนขึ้นมาเลยนะครับข้อมูลจากทีมงานทั้งหมดเลยนั่นเองไม่ว่าจะเป็น YouTube Official หรือว่า Discord Official นั่นเองซึ่งวันนี้วันที่ 23 กรกฎาคมเนี่ยเขามีการเปิดตัวอย่างตัวละครอดีตศิษย์จักรพรรดิเทโอไงแต่ปัญหาคือมันมีคำถามอีกหนึ่งคำถามที่เพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนอยากจะรู้คือตัวเกมจะเปิดให้บริการในตอนไหน เดี๋ยวเราไปดูกันหลักๆเลยเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยนะครับตัว Seven Knights ReBirth เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวนี้นะครับซึ่งเป็น4จักรพรรดิล่าสุดใช่ไหมผมจำชื่อไม่ได้นะชื่อว่าอะไรนะครับไอเนี่ยคือไม่รู้ว่าดังสุดหรือเปล่าแต่แบบ เริ่มต้นมาเลยอะนะครับตัวเกมเนี่ยประกาศว่าจะทำ Seven Knights ReBirth เนี่ยคือมาเป็นตัวนี้เลยนะครับ นะครับ อย่างที่บอกนะว่าหลายๆคนอาจจะมีแฟนคลับเป็นตัวละครอื่นๆด้วยหรือเปล่าแต่ว่า ทาง Netmarble เนี่ยเขาจับตัวนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกเลยนะ แล้วก็ยาวนานมามากเลยประมาณ 2-3 คลิปเลยนะ แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับ แล้วก็จะมีการโชว์นะ skill play เนาะหรือว่าเป็นตัวของ ตัวอย่าง gameplay นั่นเองนะ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือเป็นตัวแรกเลยนะครับแล้วคราวนี้ใน Discord เนี่ยมีอัปเดตอะไรบ้างนี่ ตัว Seven Knights ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับเป็นหนึ่งใน Seven Knights ซึ่งมีตัวของตัวอย่าง skill เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ อันนี้คือเป็นภาพจริงในเกมเลยนะครับ ตั้มนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปว่าเอ้ยแบบตัวของ เราเนี่ยทำแอนิเมชันเนี่ยประมาณไหนอะไรยังไงนะก็เป็นแอนิเมชันของน้องคารินที่เราเคยดูไปแล้วนะเทพเจ้าเจอกับปีศาจวัวนะ ชินะครับ มับเขาให้แต่ต่อไปยังเจออุกกาบาตนะครับ <laughs> ลูกต่อไปได้เจออุกกาบาต แล้วก็มีการอัปเดตเนื้อเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับนี่แอนิเมชันนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบเพราะว่ารอบเนี้ยเขาทำให้ตัวละครเนี่ยเป็น 3D ไม่ใช่แค่ในตัวเกมแต่ว่าในพวก cutscene ในพวกออกไปหน้า map อย่างเงี้ยเราจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยตัวละครแบบเป็น 3D แล้วอะไรประมาณนี้นะก็จะทำให้เรามีอรรถรสในการเล่นมากขึ้นก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ตัวละครนี่นะครับนี่ตัวละครที่แบบโดน reverse อะไรประมาณนี้ไอ้ตัวเนี้ยออกมาแล้วนะใน gameplay ด้วยนะครับ นี่ เป็นตัวของกราฟิกนู่นนี่นั่นแล้วก็วันนี้เลย23กรกฎาคมนะจะมีตัวอย่างของอดีตศิษยพัฒน์เทโอนะครับซึ่ง มันเท่ซะเหลือเกินนะครับนี่ มาเป็นนี่เลยนะ gameplay หล่อๆเท่นะ โอ้โห นะ มับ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 ปล่อยอีการัวๆครับ ประมาณนี้นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีการ แบบตอบคำถามเนาะข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ซึ่งข้อสุดท้ายคือข้อ6คงจะเป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ย ตั้งตารอก็คือตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้บริการตอนไหนนั่นเองแต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะเดี๋ยวไปดูอัปเดตอื่นๆก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวละครที่แบบเหมือนจะโดนแบบ มีแบบการ reverse มาแล้วนะครับนี่ นี่ประมาณนี้เห็นไหมนะครับเขาก็จะมีตัวอย่างบอกมาว่านี่แผนที่อย่างเงี้ยนะครับคือแม่งสวยจัดเลยอะนะครับสวยเลยนะครับนี่ตัวละครอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัวละคร4ดาวปะใช่ไหมตัวละคร5ดาวก็จะเป็น4จักรพรรดิแล้วก็ตัวละครเซเว่นไนท์หมดเลยใช่ไหมนอกนั้นก็น่าจะเป็น4ดาวธรรมดาอันนี้ เนี่ยครับ นี่ใครเป็นแฟนคลับตัวไหนก็นะรอดูได้นะครับ นี่ นะครับก็จะมีแบบตัวละครหลายๆตัวละครที่โดน reverse มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่4ดาวหมดเลยปะนะครับเนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับนี่น้องคนนี้ก็น่าจะ4ดาวผมจำได้เพราะว่าจิ้งจอกอีกตัวหนึ่งจะเป็นจิ้งจอก9หางเนาะเป็น5ดาวนะหลักๆเลยเนี่ยข้อมูลเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยแปล Google Translate มานะแต่เดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะก็หลักๆเลยคำถามเนี่ยเกมจะวางจำหน่ายเมื่อใดก็คือจะเปิดให้เล่นตอนไหนนั่นแหละเนาะแล้วก็คำตอบเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวของตัวเกมเนี่ยนะครับตอนเนี้ยเราจะยังบอกกำหนดการเปิดเนี่ยยังไม่ได้นะครับแต่เหตุผลที่เราเปิด Discord มาเนี่ยก็เนื่องจากแบบว่าเราอยากรับรู้ feedback อยากรับรู้ความเห็นนะครับแล้วก็เราเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการพยายามทำให้เกมเนี่ยมันเสร็จให้เร็วที่สุดในตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเราก็ขอความแบบแสดงความเสียใจด้วยที่เรายังไม่สามารถเปิดให้ รู้ได้ว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นตอนไหนหรือว่าเปิดวันที่แน่ชัดอะไรประมาณนี้แต่เรากำลังเร่งมืออยู่ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับตัวของเราเนี่ยจะแจ้งให้คุณทราบให้เร็วที่สุดเลยและตอนนี้เรากำลังพยายามนะครับเร่งเตรียมความพร้อมให้ผู้เล่นทั่วโลกได้สนุกไปกับเกมพร้อมๆกันแสดงว่าตัวเกมเนี่ยผมสังเกตแล้วนะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวแล้วกันเนาะอันเนี้ยคือเขายังไม่ confirm นะแต่จากที่ผมดูมาภายในปี 2024 เนี่ยตัวเกมที่เปิดมาของ Netmarble ไม่ว่าจะเป็น Solo Leveling Arise ใช่ไหมหรือว่าตัวของ7 บาป Idol RPG และอีกหลายๆเกมนะครับที่เปิดมาแบบ 2023 2024 อย่างเงี้ย ตัวเกมเนี่ยจะพยายามเปิดเป็น global ทีเดียวเลย อย่างเช่นตัวเกมของ7 บาปอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมาเป็นแบบเปิดเซิร์ฟมาเลเซียแล้วก็ UK ก่อนก็จริงแต่เกมอ่ะเปิดเซิร์ฟนอกนะ แต่มีภาษาไทยแล้ว แล้วก็หลายๆรอบอย่างเงี้ยตัวเกมเนี่ยมันจะอัปเดตภาษามาแบบพร้อมแล้วอ่ะอย่างเช่น Solo Leveling Arise ก็เป็นเซิร์ฟไทยก่อนมีภาษาไทยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเกมเนี่ยผมคิดว่าเหตุผลที่เขาอาจจะยังไม่ได้เปิดให้มันเร็วอ่ะเหมือนปกติถ้าเขาจะเปิดเร็วอย่างเงี้ยเขาก็จะไปเปิดเซิร์ฟเกาหลีก่อน ซึ่งมันจะมีเกม Seven Knights อีกเกมหนึ่งอ่ะที่เป็น NFT อ่ะที่ไม่เปิดใน global แต่เปิดในตัวของเกาหลีอย่างเดียวอ่ะนะครับก็เหมือนจะปิดไปแล้วปะตัวนั้นก็คือเขาจะเปิดเขาก็เปิดมาเลยใช่ไหมแต่เกมไหนที่มันจะเป็นแบบเกมแบกของเขาจริงๆอ่ะนะครับเขาก็พยายามจะแบบ เปิดเป็น global ผมคิดว่าตัวเกมเปิดมาน่าจะมีภาษาไทย แต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะเปิดในเซิร์ฟไหนก่อนนะ แต่ส่วนตัวสังเกตแทบจะทุกรอบเลย มีภาษาไทยแล้วก็เปิดเซิร์ฟไทยด้วยเร็วกว่าเพื่อนด้วยนะ เพราะฉะนั้นตัวเกมเนี่ยเขาก็น่าจะพัฒนามาให้มันพร้อมเล่นทีเดียวเลย แล้วก็เขาบอกด้วยเนาะว่าตัวเกมเนี่ยเราอยากให้คุณเนี่ยสนุกไปกับเกมและรักเกมเนี่ยให้นานๆ มีความทรงจำดีๆ กับตัวเกมและผู้เล่นทุกคนอะไรประมาณนี้ ก็เหมือนกับภาคแรกนั่นแหละนะครับ พูดแล้วขนลุกเลยก็คือ 7 ปีใช่ไหมตัวเกมถือว่าเป็นตัวเกมที่น่าลงทุนและกันอีกเกมหนึ่งนะครับ หลักๆเลยเนี่ยจะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเฮ้ยเปิดเกมให้เล่นตอนไหนผมคิดว่าเร็วสุดคือปลายปี 2024 นะครับ อันนี้คือส่วนตัวเลยนะอาจจะแบบปลายปี 2024 ก็คือพฤศจิกาธันวาของปีนี้นั่นแหละนะครับ แต่ส่วนตัวอยากให้เพื่อนๆอย่าเพิ่งคาดหวังไม่งั้นจะผิดหวัง เพราะว่าหลายๆเกมเนี่ยเลื่อนไปปี 2025 หมดเลย อย่างเช่นเกมที่ผมรอคอยลอยคอมาประมาณปีกว่าๆก็คือ POE 2 เป็นเกม PC ซึ่งแม่งประกาศมาตั้งแต่ ปีก่อนปี 2023 ครึ่งปีอะว่าจะเปิดให้ทดสอบ Early Access ใน เดือนมิถุนาวันที่ 8 ล่าสุดเลื่อนไปตุลาล่าสุดเลื่อนไปพฤศจิกาล่าสุดจริงๆแม่งเลื่อนไป 2025 เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมถังซานเซิร์ฟจีนนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมที่ผมรอเหมือนกันมันจะเป็นเกม Turn Based ที่อ้างอิงมาจากตัวของ นิยายแล้วก็มังงะ skill เนี่ยค่อนข้างสวยงามแบบอลังการมากมาย จะเปิดแบบคือเขาประกาศรอบหนึ่งแล้วว่าตัว8กรกไอตัว8สิงหาจะเปิดให้เล่นล่าสุดก็เลื่อนไป27ตัวของกันยาคือเกมอ่ะมันจะมีเลื่อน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 ไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้วันที่แน่ชัดอะดีแล้วจะได้ทำใจได้เพราะว่าขนาดเกมที่มีวันแน่ชัดและแม่งแบบบอกมาเป็นปีอ่ะอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกไป POE 2 ผมรอตั้งแต่ 2023 ตอนครึ่งปีใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นมันประกาศว่า8มิถุนามึงได้เล่นแน่อ่ะกูรอมาล่าสุดแม่งเลื่อนเลื่อนเลื่อนเพราะฉะนั้น ไม่ต้องแบบอะไรมากมายอ่ะ เขาพร้อมผมว่าให้เขาบอกทีเดียวดีกว่าเพราะว่าผมคิดว่าเขาน่าจะแบบ พร้อมเปิด global ปุ๊บก็จะได้เล่นส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีภาษาไทยแน่นอนนะครับคิดว่านะเพราะว่าถ้าเขาบอกว่าตัวเกมเนี่ยนะครับ เรากำลังเตรียมความพร้อมให้กับผู้เล่นทั่วโลกได้สนุกไปกับเกมนะดังนั้นโปรดรออีกสักหน่อยเพราะฉะนั้นน่าจะเปิด global ทีเดียวเลยหรืออาจจะมีแบบประมาณ 2-3 ประเทศอะที่ได้เล่นก่อน ส่วนใหญ่เนี่ยหลังๆมามันเป็นประเทศไทยนะ นะครับก็เป็นตลาดที่แบบเขาชอบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแล้วก็ข้อมูลอีกอันนึงเนี่ยนะครับก็เป็นข้อมูลเมื่อประมาณ2สัปดาห์ก่อนนะครับข้อมูลนี้เป็นข้อมูล Official อีกอันนึงเหมือนกันที่เป็นตัวของบทสัมภาษณ์ผู้พัฒนานั่นเองเนาะระบบที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูเนี่ยคือระบบตรงนี้นะครับมันจะเป็นการลงดันแบบ auto ใช่ไหมก็คือเป็นการกวาดล้าง10รอบนะครับแต่ว่าในภาคแรกเนี่ยเราจะไม่สามารถออกไปที่ไหนได้แต่ว่าภาคนี้นะครับสังเกตว่าเรากดลงด่าน
이러한 반복 플 레이 를 위 해 게임을 계속
dungeon แบบ10รอบใช่ไหม เราลงกดไปเลยเนี่ยมันจะมีตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหม
초기화 하는 과거의 방 식은 답습하지 않 게 하고 있 습니다.
มุมด้านล่างเนี่ย ที่เป็นแบบ 1/10 อย่างเงี้ย
그래서 반복 전투 를 진행하면서 도 다른 컨텐 츠를 동 시에 즐길
นะครับก็เป็นการปล่อย auto หลักๆเลยแต่รอบนี้มีระบบตัวนี้มาซึ่งให้คิดซะว่ามันคล้ายๆกับเกม Idle RPG เกมพวก3ก๊กหรือว่าเกมอื่นๆที่เราลงด่านใช่ไหมแต่เราสามารถกดไปทำอย่างอื่นต่อได้อย่างเช่นตัวเนี้ยเรากด
수 있게
auto ใช่ไหม
또 게임을 종료하더라 도
เรากดพับหน้าจอเว้ย
플레이가 지 속되는 형태 로
เราสู้ด่านถึงแบบ 2/10อย่างเงี้ยแต่เราไปเล่นอันอื่นต่อได้
개 발해서 최대한 모바일 환경 에서도 불편하지
เป็นระบบที่ผมแบบ ว่า อย่างที่บอกนะว่าแต่ก่อนมันก็ไม่มีหรอกแต่ปัจจุบันตัวเกมมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแบบมันก็ต้องมีอะไรที่แบบทำให้ผู้เล่นอะ มันสบายมากขึ้นถูกไหมแล้วก็ตัวของตัวเกมเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะว่าเขาก็จะพัฒนาเนี่ยให้ตัวเกมเนี่ยมันมีเป็น
목표입니 다.
3D ไปเลยเห็นไหม
그 럼 핵 심 목 표를
ตัว
있는 보 안 발전 시켜
ละครเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับนี่กลางออกมาเนี่ยเนื้อ
원 작을 사 랑하시는 분들과 새롭게 접하시 는 분 들
เรื่องเนี่ย นะไม่ใช่แค่ในตัวเกมเป็นแบบ 3D แต่แบบในตอนที่แบบออกไปจากเกมแล้วอะตัวเกมก็แบบมีตัวละครเป็น 3D ยืนโบกมืออะไรเราด้วย
모두가 즐길 수 있는 게임으 로 완성하는 것이 핵심 목표 입니다. 그럼 핵 심 목표를 바 탕으 로 전 투
เพราะฉะนั้นตัวเกมในภาคนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะแบบตั้งใจทำพอสมควรเขาก็เลยแบบยังไม่ค่อยอยากปล่อยออกมาหลักๆก็จะประมาณนี้อันนี้คือเป็นข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดวันนี้เลยนะวันที่23กรกฎาคมเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
프로젝트를 시작 보완하 려고 하는 데 가지고 있 는데요. 다 른 컨텐츠 를 동 시에 즐길 수 있게 또 게임 을
ปลายปีไม่พฤศจิกก็ธันวาหรือ ถ้าแบบอิงจากหลายๆเกมที่ผมนั่งรอคอยลอยคอมาแม่งเอ้ย2025 ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเผื่อใจไป 2025 ทั้งหมดเลยก็ได้อาจจะเป็นต้นปี 2025 นะครับก็ค่อยๆรอดูแล้วกันแต่ส่วนตัวเนี่ย Netmarble เนี่ยเขาเหลืออีกเกมฟอร์มยักษ์อีกเกมหนึ่งนะก็คือ7บาป Open World ที่เป็นเหมือนกับ Genshin Impact อ่ะ เขาประกาศว่าจะเปิดให้บริการเนี่ยในครึ่งปีหลังของปี 2024แล้วก็มี gameplay มีอะไรมาพร้อมแล้วอ่ะผมคิดว่าตัวนั้นน่ะน่าจะปล่อยก่อน Seven Knights คิดว่านะเพราะว่าตัวนั้นมันแบบเขาประกาศ Open Beta ไปแล้วอ่ะแบบจะเปิดให้เล่นภายในครึ่งปีหลังของ 2024 ไงแต่ถามว่ามีโอกาสเปลี่ยนไปได้ไหมมี เหมือนกันเหมือนกับ Solo Leveling ที่แบบตอนแรกบอกโอ้โหเราจะเปิดให้บริการในปี 2023 แม่งก็เลื่อนมาปี 2024 เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเยอะครับนะแต่คิดว่า7บาปน่าจะมาก่อนนะแล้วก็ค่อยเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเขาน่าจะแบบ อัดให้เต็มที่อ่ะนะก่อนปล่อยแล้วกันเพราะฉะนั้นอัปเดตข้อมูลก็จะมีประมาณนี้แล้วกันหลักๆจะมีประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกันเจอกันคลิปหน้าถ้าผมมีข้อมูลมีอัปเดตมี gameplay หรือว่ามีอะไรดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกรอบแล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อให้คนอื่นเห็นด้วยแล้วกันนะครับเจอกันครับ